สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ อาจจะพาไปชมสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดนครพนมนะครับ ก็คือ ภูลังกาซึ่งอยู่ ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาตำบลนางัวอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม โดย บนยอดภูลังกาจะมีเจดีย์ที่สวยงามและก็วิวที่สวยงามที่สุดนะครับ บนยอดภูลังกาก็คือ เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาหรือว่าพระธาตุภูลังกา ซึ่งเป็นเจดีย์สีทองที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งอัญเชิญมาจากประเทศเนปาลนะครับ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยตั้งที่ ลานหินที่มีลักษณะคล้ายกองข้าวนำมากองไว้นะครับ จึงเรียกว่าเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศการเดินขึ้นเขากันเลยนะครับ ก็จะมี ลานจอดรถให้นักท่องเที่ยวได้จอดกันกว้างขวางนะครับ เราจะขึ้นไปยังเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนากันตรงที่จุดนี้นะครับ อันนี้ก็คือป้ายของอุทยานนะครับ จะเด่นเป็นสง่า เมื่อตอนที่เราเข้ามาก็จะเห็นได้ทันทีเลยนะครับ สำหรับจุดนี้ก็คือ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือว่าที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกาอยู่ที่ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ นี่ครับ ป่ะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางขึ้นจุดหมายของเรา ซึ่งก็คือ เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนากันเลย ไปเลยครับ เราเดินขึ้นมาจากที่ทำการอุทยานนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะว่าไปเจดีย์ตรงไหน ไปทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับ ทางเดินในช่วงแรกนะครับ ก็จะเป็น ถนนที่ ลาดด้วยปูนซีเมนต์นะครับ สำหรับช่วงแรกของ การขึ้นไปยังเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา อุทยานแห่งชาติภูลังกานะครับ นี่ครับ ช่วงแรกก็เดินสบายครับ เราก็เดินตรงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นทางปูนอยู่นะฮะ ก็จะมีป้ายบอกเรื่อยๆนะฮะ สำหรับการไป เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับ เราก็ ลุยกันต่อครับ มีผีเสื้อนานาชนิดนะครับ เมื่อเราเดินมาได้สักประมาณแปดร้อยเมตรนะครับก็จะ สิ้นสุดทางปูนนะครับ จะมีป้ายบอกเป็นทางแยกนะครับ ถ้าไปทางขวาก็เป็นทางเดินเพื่อศึกษาธรรมชาติ แต่ถ้าตรงไปก็คือจุดหมายที่เราจะไปนะครับก็คือเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา อีก สามจุดสอง กิโลเมตรครับ ไปเราลุยกันต่อครับ ทางเดินก็เป็นทางเดินธรรมชาตินะครับจะเป็นทางดิน ไปเรื่อยๆครับ เป็นทางธรรมชาตินะฮะ น่าจะขึ้น ง่ายกว่าทางที่เป็นบันไดนะครับ เหนื่อยครับเหนื่อย มาครั้งหนึ่งแล้วครับ ไปไม่ถึงรอบนี้ต้อง ไปแก้ตัวนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับทางเดินธรรมชาติขึ้นเจดีย์ กองข้าวศรีบุญเนา อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมภูลังกานะครับ มาถึงตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับหรือเป็นจุดพักนะครับ ขึ้นมาจากอุทยานประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ สำหรับเจดีย์ ต้องไปอีก สองจุดสี่ กิโลเมตรนะครับโอ้ยังบ่ถึงครึ่งทางเลยครับ เหนื่อยครับเหนื่อยมากครับ สำหรับ คนที่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับจะเหนื่อยเหนื่อยนะครับต้องค่อยๆขึ้น อ่านี่ก็เป็นวิว จุดพักนะครับจุดพักขึ้นมาจากอุทยานประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรจะมองเห็น แม่น้ำโขงนะครับนี่สวยๆครับสวยงาม ไปครับเราพักกันได้สัก พักนะครับเราก็จะเดินทางกันต่อขึ้นไปยัง เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาอีก สองจุดสี่ กิโลเมตร โอ้ยังบ่ฮอดครึ่งทางเลยครับเมื่อยขนาด ไปครับลุยกันต่อ จุดนี้นะครับจะเป็นหินนะครับคล้ายเกล็ดของงูใหญ่ หรือว่าเกล็ดของพญานาคนะฮะ นี่ครับ <coughs> คล้ายๆกับอยู่ ถ้ำนาคาเลยครับเนี่ย ลื่นครับลื่น มาถึงตรงนี้นะครับจะมีป้ายบอก <coughs> โปรดทราบ ข้างหน้ามีบ่อน้ำซับ โปรดอดใจรอสักนิด โอ้ อีกจักหน่อยครับ อีกจักหน่อย สิมีบ่อน้ำครับ คือสิบตัวกันเนาะไปเนาะ ไปครับไปต่อ รู้สึกว่าจะเป็นบ่อน้ำซับนะครับ อยู่ด้านหน้าของเรา แม่นอยู่บ่เนาะ มาถึงอีกหนึ่งจุดที่ <coughs> เป็นทางแคบๆนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะ มันแคบแล้วก็ชัน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้นักท่องเที่ยวนะครับ พัก เดี๋ยวเราจะพักกันสักแป๊บนะฮะ โอ้เราจะมาถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นหิน น่าจะลื่นนะครับ ต้องใช้ความ ระมัดระวัง นั่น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  ลื่นนะครับ ลื่น เกล็ดหินนะครับ จะ คล้ายๆเกล็ดของงูใหญ่นะครับ คล้ายๆกับ เกล็ดของพญานาค <coughs> มาถึงจุดนี้นะครับ น่าจะมีความ ชัน จะมีเชือกนะครับ ไว้ให้เกาะ นี่ครับ ก็เดินขึ้นไป โอ้ เมื่อยเมื่อยครับ เมื่อย เดินเรื่อยๆครับ เหนื่อยก็พักไม่รักก็พอนะฮะ นี่ก็เป็นหินขนาดใหญ่นะครับ ตามทางเดิน ค่อยๆเดินนะครับ ก็จะไม่เหนื่อย มากเท่าไหร่นะฮะ คือถ้ารีบเดิน เร็วๆนิด มันก็จะ ทำให้เราเหนื่อยเหนื่อยมากนะฮะ ค่อยๆไป ตอนนี้เราก็มาถึงลานหินขนาดใหญ่นะครับ สวยงามครับ สวยงามมาก ใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะฮะ จะเป็นสะพานไม้นะฮะ ขึ้น เดินขึ้นเขา ค่อยๆขึ้นนะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่ฟิต จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ ขึ้นช้าๆนะฮะ ตรงจุดที่ชัน ไปเรื่อยๆนะฮะ เส้นทางขึ้นเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา อุทยานแห่งชาติภูลังกา อำเภอบ้านแพง นี่ครับ อีกหนึ่งกิโลเมตรครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงเป็นน่าจะเป็นฝายกั้นน้ำ ฝายกั้นน้ำนะครับ นี่ครับ ธรรมชาติอันสวยงาม ระหว่างทางขึ้นไปยังเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะฮะ นักท่องเที่ยวนะครับ ขึ้นมาน้องๆจากจังหวัดอุดรธานีนะครับ นี่ครับเป็นฝาย ฝายกั้นน้ำนะครับ ระหว่างทางขึ้น โอ้ สวยงามครับ สวยงามครับ เป็นทาง เป็นทางธรรมชาติครับ ถ้าเขาขึ้นถ้ำนาคาตรงวัดถ้ำชัยมงคลมันจะเป็นบันไดครับ อันนี้เป็นทางธรรมชาติครับ สวยงาม ตรงนี้ก็คือฝายครับ ฝายกั้นน้ำ ไปครับ เดินทางกันต่อ เลยฝายกั้นน้ำมานิดนึงนะครับ ก็จะมีห้องน้ำ ห้องน้ำ จำเป็นนะครับ ท่านไหนปวดหนักปวด เบาก็สามารถเข้าได้นะครับ นี่ครับ เข้าได้นะครับ เข้าได้ น้ำก็มีนะครับ มีห้องน้ำจำเป็นนะครับ ปวดหนักก็สามารถเข้ามา ปล่อยตรงนี้นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ เรามาถึงลานหินนะครับขนาดใหญ่ นี่ครับ ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเที่ยวกันเรื่อยๆนะครับเพราะเป็นวันหยุด นี่ก็เป็นน้องๆจากจังหวัดอุดรธานีนะฮะ นี่ครับ ดื่มด่ำกับธรรมชาติให้ธรรมชาติ โอบกอดเรานะฮะ เห็นอยู่ลิบๆนั่นก็คือเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาจุดหมายปลายทาง ของเราที่ จะไปพิชิตในวันนี้นะครับ คุณละครับเห็นอยู่ลิบๆนะครับเหลืองๆสีทองครับ ป่ะครับเดินทางไป เจดีย์กันต่อนะฮะ อาจจะมีจุด ลูกศรสีเหลืองนะครับ เราก็ไปตามลูกศรซึ่ง รอบก่อน ผมหลงทางครับไปไม่ถึง โอ้ครับนี่จะเป็นเกล็ดนะครับคล้ายกับ งูใหญ่นะครับที่ ถ้ำนาคาครับตรงนี้ก็มีนะครับ นี่ครับ โอ้โหครับเหมือนมากเลยฮะ เหมือนเกล็ดพญานาคนะฮะ ทางไปเจดีย์ กองข้าวศรีบุญเนานะฮะ ไปกันต่อครับใกล้แล้วนะฮะจุดนี้จะเป็นจุดที่เดินขึ้น เขาเพื่อไปยังตัวเจดีย์นะครับจะ ทางก็จะชัน ให้ใช้ ความระมัดระวังนะครับ ค่อยๆขึ้นนะฮะ ใกล้จะถึงแล้วครับ นี่ครับอยู่ ด้านหน้าของเรานะครับ คือ เจดีย์กองข้าว ศรีบุญเนานะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ธรรมชาติอันสวยงามของ ภูลังกานะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบันได บันไดเหล็กนะครับเพื่อจะ ขึ้นไปยัง เจดีย์นะครับนี่ ชันครับชัน ก็จะมีเชือกนะครับให้จับเพราะว่า มันจะชัน อยู่ด้านหน้าของเรานะครับเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นวิวที่ สวยงามนะครับ มาครั้งแรกมาไม่ถึงครับ ต้องมาครั้งที่สองเพราะคิดถึงนะครับ คิดถึงจึงมาหาภูลังกา เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา ขึ้นไปยัง ตัวองค์เจดีย์กันนะครับ ถึงแล้วครับเรามาถึงแล้วเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะครับ นี่ครับ หลังจากที่เรามา กันครั้งหนึ่งแล้วมาไม่ถึงเพราะว่าหลงทางซะก่อน อ่านี่คือตัวเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาสวยงามมากนะครับสวยงาม เดี๋ยวผมจะพา ชม บรรยากาศนะครับวิวของ เจดีย์กองข้าวนะ โอ้โหสวยจริงๆครับมาสร้างตรงจุดนี้นะฮะ เจดีย์กองข้าวศรีบุญเนายอดภูลังกา สถานที่ท่องเที่ยว ของอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมนะครับ จะอยู่บนยอดสูงสุดของ ภูลังกา จะมองเห็นแม่น้ำโขงและก็ฝั่งสปป.ลาวนะครับ อ่าและก็ ฝั่งนี้ก็จะมองเห็นบึงโขงหลงนะครับ บึงโขงหลง อำเภอบึงโขงหลงนะครับ เดี๋ยวเราเดินชม รอบๆนะครับตัวเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนานะฮะหรือพระธาตุภูลังกา สวยงามครับสวยงามมาก เป็น องค์เจดีย์ที่ สีทองนะครับ สีทอง เดี๋ยวผมจะเดิน ชมรอบๆตัวเจดีย์ ท่านไหนนะครับที่อยากจะมา รับชมบรรยากาศและก็กราบไหว้เจดีย์ซึ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์ ที่ภูลังกาอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมก็ สามารถเดินทางมาได้นะครับโดย เข้าไปที่ตำบลไผ่ล้อมนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับเป็นอำเภอบ้านแพงก็จะเข้าไปที่ อุทยานแห่งชาติภูลังกาก็จะขึ้นบน ทางทางขึ้นบนอุทยานได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นวิว สวยงามมากครับสวยงามมาก เดี๋ยวสักพักเราก็จะ เดินทางลงแล้วนะครับ สำหรับทริป เที่ยวภูลังกานะครับคิดถึงภูลังกาโอบกอดธรรมชาติที่สวยงาม ก็ได้ถึงเวลาที่เราจะต้อง เดินทางกลับแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่น้ำตกตาดขามและก็น้ำตกตาดโพนะฮะ วันนี้รู้สึก รู้สึกดีมากครับได้ขึ้นมาบนยอดภูลังกาได้มากราบ อาไหว้บูชาเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนาหรือว่าพระธาตุภูลังกานะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งอยู่ภายในอุทยานแห่งชาติ ภูลังกาอำเภอบ้านแพงสำหรับท่านไหนที่มาเที่ยวจังหวัดนครพนมก็อยากจะเที่ยว ในรูปแบบธรรมชาติ ก็สามารถมาเที่ยวได้ที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนมนะครับ สำหรับจุดที่ผมอยู่ตรงนี้คือเจดีย์กองข้าวศรีบุญเนา หรือว่าพระธาตุภูลังกานะครับสามารถเดินขึ้นมาได้ประมาณ สี่กิโลเมตรนะครับจากอุทยาน จากที่ทำการอุทยานนะฮะขึ้นมาก็จะได้พบกับวิวบรรยากาศที่ สวยงามบรรยากาศดีมาโอบกอดธรรมชาติไปด้วยกันนะครับ ลมพัดเย็นสบายนะครับ ป่ะ เดี๋ยวเราจะ เดินทาง กลับกันแล้วนะฮะเราจะไปกันเที่ยวกันต่อที่น้ำตกตาดขามและก็ น้ำตกตาดโพซึ่งก็อยู่ ในอุทยานแห่งชาติภูลังกาอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ป่ะ เรากลับกันแล้วครับ สวัสดีครับ อ่าค้างคืนเหรอครับ
ค่ะ
ค้างกี่คืนเอ่ย
คืนเดียวค่ะพรุ่งนี้ก็ลง
ล่ะ อ๋ออยู่นครนี่วะ
ค่ะ
พี่จากเพจนครพนมบ้านเฮาเลยครับเนี่ย
อ๋อ
ครับอ่า อันนี้มากันสามคนนี่วะ
ค่ะ
อ๋อ
นครพนมสองอันนั้นเพิ่นมาจากร้อยเอ็ดค่ะ
อ๋อมาแต่ร้อยเอ็ด
เพิ่นไปเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ปราจีน
อ๋อ อ๋อครับเป็นไงครับทางขึ้นมาเมื่อยอยู่วะ
นิดนึงค่ะนิดนึง
นั่นพี่ว่ามันมันก็ขึ้นง่ายก่อน อ่าไปถ้ำนาคาอยู่นะ
โอ้ย
อ๋ออันนั้นมันชัน
ถ้ำนาคามันเป็นบันไดเนาะมันเมื่อย
ทำนะคะค่อยยอมบันไดอะ
เออ
อันนี้พี่ขึ้นมาทางไหนคะ
พี่ขึ้นทางนี้แหละ
แล้วพี่จะกลับแล้วเหรอ
อ๋อ
กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
พี่ไม่ค้างเหรอคะ
ไม่ค้างครับ
พี่ขึ้นไปอันมาเจดีย์นี่บ่คะ
แมนครับแมนโอ้งามวิวสวยสุดยอดเลยงามก่อน
ป่าป่ากำลังงามครับ
ครับ อ่าวิวนี่งามก่อนทางขึ้นถ้ำนาคาแน่นอนข้างบนครับถ้ามีโดรนบินนี่โอ้ยสวยสุดยอดเลยครับ
อ๋อ
โกโปรอะไรครับแปดแล้วเนี่ย
เออครับอันนี้พี่มาจาก
ผม
ร้อยเอ็ด
มาผมมาจากปราจีนครับ
ปราจีนเหรอครับอ๋อ
แต่ว่าบ้านอยู่ละเอียดครับ
อ๋อคือมาเที่ยวกัน
มามามาเจอน้องอย่างนี้ครับ
อ๋อครับครับครับ
หนูรอดูคลิปนะคะ
ครับผมเดินทางปลอดภัยพักให้นั่นนะครับ นี่ครับสหายป่านะครับผมครับกลับแล้วครับไปนี่
ครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ อ่านี่นักท่องเที่ยวจากนครพนมของเรานี่เองนะครับจะมาค้างคืนนะครับสำหรับท่านไหนต้องการจะ ค้างคืนก็สามารถติดต่อ อ่าที่ทำการอุทยานได้เลยนะครับ ไปครับลงกันต่อ เดินสบายๆครับขาลง <laughs> ตอนนี้เราก็ ลงมาใกล้จะถึง จุดที่ทำการอุทยานแล้วนะครับ ขาลงก็โอเคครับไม่ ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะครับแต่มันจะ อาจจะปวดขาปวดเท้านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเรา ต้องลงน้ำหนักไปที่ปลายเท้าหรือว่าเท้าของเรานะ ก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆครับ สบายๆก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิมครับ แต่ก็เหนื่อยไม่มาก ชีวิตต้องมีรสชาตินะฮะต้องมาสัมผัสกันสักครั้ง